สวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox Doors แบบโคตรน่ากลัวกันอีกครั้งนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ต้องเรียกว่ารอบนี้เป็นรอบแก้มือนะผมเมื่อรอบที่แล้วพี่ไม่รู้เลยว่าแบบวิธีการรับมือแบบผีแต่ละตัวมันเป็นยังไงครับผมซึ่งต้องบอกว่ามันคือชื่อเกมเนี่ยมันคือดอสองนะผมดอสองเฉยๆเลยดอแล้วก็มีเลขสองแค่นั้นครับผมแต่ว่าพี่ว่ามันโคตรน่ากลัวครับผมพี่เลยใส่ให้ <laughs> เป็นเกมดอที่แบบเล่นแล้วขนลุกครับผมโอเคครับผมทุกคนมาวันนี้ไปจัดอีกรอบครับผม มันจะมาไงวะมันจะไม่ผ่านได้ไงวะไอ้ชายคนนี้ไม่ได้ครับผม เมื่อรอบที่แล้วคือเล่นจนหัวเสีย <laughs> เรียกว่าปวดหัวกันเลยทีเดียวเอาละครับผมทุกคนรอบนี้พี่มีไฟฉายแล้วสามารถซื้อได้แล้วเดี๋ยวลองซื้อเลยแล้วกันครับผมเพราะว่าเราเก็บมาตั้งนานเนาะเออไม่ซื้อได้ไงครับผม เตวเตวเนว ไหนดูดิมันขนาดไหน โอ้โหมันก็แรงอยู่มันก็แรงอยู่นะไฟฉายเนี่ยเออว่ะ ได้ใช้ไฟฉายแล้วครับผมแต่เหมือนมันไม่ยอมยูโร <laughs> มันไม่ยอมขึ้นบนลงล่างให้อ่ะดูดิ ส่องล่างมันก็ไม่ส่องครับผมส่องบนมันก็ไม่ส่องส่องตรงหน้าอย่างเดียวครับผม โอเคอะตอนนี้เราเล่นจนเราได้ไฟฉายแล้วครับผม พี่จะแบบ เล่นดีๆแล้วนะอันจริงๆนะคือบ่นเยอะมันก็รู้สึกแบบ มันกดดันอะกดดันแล้วมันบ่นไม่ออกครับผมเกมเนี่ยคือมันเป็นดออะไรวะโคตรน่ากลัวเลยจริง พี่ว่าไม่มีวันหมดเลยนะไฟฉายเนี่ยลองเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันครับผม ถามว่าเปิดแล้วมันจะวิ่งช้าลงไหม ก็เท่าเดิมนะเดี๋ยวดูนะอันนี้ประมาณนี้ครับผม เนี่ยเท่าเดิมครับผมงั้นเราเปิดได้เลยนะ แต่เวลาเออไอผีตัวนั้นมาเราส่องไม่ได้ครับผมไอแฮนน่ะเจ้าแฮนส่องไม่ได้ครับผมส่วนไซเลนก็ต้องเงียบกริบเลยฮะ นี่แหละปัญหา เออ ชูเวฟ อ่ะจริงๆนะเล่นมันก็ตาลายอยู่บ้างครับผม <laughs> รู้สึกการเดินมันจะโครงเคลงโครงเคลงฮะ ห้องที่หนึ่งศูนย์หกครับผม บอกเลยว่ารอบนี้เอาจริงแล้วฮะ <laughs> บางดีเดอะซีรีส์แต่เริ่มเลยหนึ่งศูนย์เจ็ดครับผม อารอบนี้เอาจริงจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวจะเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วครับผมมา เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงไฟด้วยวะ โอ้โห ตูว่าแล้วไง โอ้โห ตูก็จริงจังแต่เจอโอ้โหทุกคนดูดิ คือเว้ยแล้วตู้มันอยู่ตั้งไกลปะวะแล้วไอ้โอ้โหไอ้เจ้าแฮนมันออกมา คือเกินไปปะวะ คือพี่ก็ได้ได้หมอบมาอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหเกือบไม่ทันมันอ่ะเมื่อกี้อ่ะ นี่เราก็เล่นแบบจริงจังแล้วอะผมแต่โอ้โห เจอแบบนี้ เออ ตัวไม่ใช้ก็ได้ไฟฉายหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับผม แล้วจริงๆนะ Siren มาก็ต้องปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดปล่อยให้หมดครับผม ไม่รู้ว่ามันรับมือยังไงเวลามันเอาของลงน่าจะถึงเดินได้นะคิดว่า แต่บางทีก็โหดไปอะผม Siren อะโหดเลยแล้วก็เจอครั้งเดียวด้วย เฮ้ยสองครั้งเว้ย <laughs> สองครั้งละ อะไรวะ งานมา โอ้โห เอ้าตูก็ไม่ได้ขยับอะไรเลยนี่หว่าทุกคนโอ้ทุกคน ไฟฉายพี่หายเลยอ่ะโอ้โหอุตส่าห์ได้ไฟฉายแต่เริ่มทุกคน แต่จริงๆมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะไฟฉายมันไม่ได้สว่างเลยขนาดนั้นครับผมแล้วมันก็ส่องกบส่องปูส่องปลาไม่ได้อะมันเสรินขึ้นเสรินลงไม่ได้ด้วย <laughs> พี่จะต้องเอาชนะเกมนี้ให้ได้เว้ย คือจริงๆ Siren มาน่ะพี่ว่านะ เดี๋ยวพี่จะลองปิดไมค์รอบเนี้ยพี่จะลองปิดไมค์เลยครับผม คือตูพูดก็ไม่ได้ตอนแรกอ่ะรอบแรกพี่คิดว่าเวลา Siren มาน่ะเราก็คือห้ามขยับเฉยๆเว้ยก็คือเวลามันยกกล่องขึ้นน่ะห้ามขยับใช่ไหมห้ามเดินห้ามทำอะไรทั้งสิ้นครับผมเวลา Siren มาแต่ที่ไหนได้ทุกคนเมื่อกี้พี่ปล่อยเมาส์ปล่อยทั้งเมาส์ปล่อยทั้งคีย์บอร์ดยังโดนครับผมแต่ลืมไปฮะไอ้ชายคนนี้ยังบ่นอยู่ครับผมมองยังไงมันก็น่ากลัวว่ะจริงๆคือแบบ หนึ่งหนึ่งสาม เงียบและวังเวงมากมีแต่เสียงเดินกับเสียงประตูอ่ะหนึ่งหนึ่งสี่ จะมา เอา มีไอ้รัดด้วยเหรอวะ แล้วไอ้รัดมันมายังไงอ่ะ โอ้โหไอ้รัดมันมายังไงวะโอ้โห โอ้โห ทำไมมันมาไม่บอกเลยอะยอมเลยว่ะทุกคน คือต้องยอมเลยอะผมมันทั้งโคตรมืดโคตรน่ากลัวไอ้โคตรแบบ โคตรยากโคตรน่ากลัวจริงๆ คืออื้อหือทำไมมันยากขนาดนี้วะ หรือว่าพี่เล่นไม่เป็นหรือยังไงจับทางไม่ถูกผีแต่ละตัวใช่ดิเจ้ารัดมายังไงเจ้ารัดมายังไม่รู้เรื่องเลยมันกระพริบแต่มันไม่ยอมดับไฟเอาแล้วใครจะรู้วะ โอ้โหมันกระพริบอะไรก็ไม่รู้บางทีกระพริบก็นึกว่าเจ้าเฮียนมาใช่ไหม กระพริบบางทีก็เจ้าเฮียนมากระพริบบางทีก็เจ้ารัดมาโอ้โห ตูจะรู้ไหมเล่าหนึ่งจุดสาม โอเคนะทุกคนถ้ามีไฟกระพริบแป๊บๆนานๆเดี๋ยวพี่จะซุกในตู้นานๆเลย ส่วนเจ้าแฮนมาก็ห้องเป็นสีแดงครับผมส่วนเจ้าไซเลนมาก็จะลองปิดไมค์นี่คือวิธีการรับมือของผีทั้งสามตนครับผมของพี่ โอ้โห สุด เฮ้ย จะเดินถึงตู้นี้ยังรู้สึกแบบไกลมาก กระพริบอีกทีได้ไหมเจ้ารัดอะอยากรู้คือ จับ เฮ้ย กระตุกทำไมอะ หุยอย่ากระตุกแบบนี้ดิเพื่อน ลำพังเดินก็จะไม่ทันแล้ว โอ้ มันจะมีผีตัวใหม่มาแน่เลยเนี่ยมันโหลดแมปๆอย่างเงี้ย มันโหลดแมปอย่างเงี้ย ผีตัวไหนอีกอะ โอ้โหตอนนี้เราเจอสามแล้วครับผมรอบที่แล้วเราเจอสอง หนึ่งศูนย์แปด โอ้โหมีไว้ทำไม โอ้โห แล้วมาดับตอนนี้ โอ้โห โอ้โหดับได้ถูกจังหวะมากครับผมตู้ก็อยู่กับละไก่กับตู้เลย หลับได้แบบอือหือ ไม่ไปแล้วดีอะ ดับไฟได้น่าเกลียดมากเอาจริงๆ <laughs> หนึ่งศูนย์แปด คือบางทีจะดับก็ดับตรงที่มันมีตู้ก็ได้เพื่อน ไปดับตรงที่แบบมันไม่มีตู้แล้วใครก็จะวิ่งไปถึงวะหนึ่งจุดเก้า เอาแล้วเกิดอาการบั๊กตู้แล้วครับผม เนี่ยดับเนี่ย ดับตรงแบบเนี้ยดับเลยเอาแล้วผมหนึ่งหนึ่งศูนย์พี่ยังไม่ออกไปจากห้องไอ้พวกหนึ่ง <laughs> ยังไม่ไปเหยียบหนึ่งสองศูนย์สามศูนย์เลยเนี่ย เอาละตองหนึ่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 ง ถ้าตัวอะไรจะมาจะได้เข้าตู้เลยหนึ่งหนึ่งสองกว่าจะผ่านแต่ละประตูคือแบบก้ำกลืน ใช้คำว่าก้ำกลืนครับผม พี่รู้สึกมันยากเกินไปว่ะ จังหวะผีที่มาด้วยมั้ง แต่ละตัวมันแบบ ถ้าเจ้ารัดมาเราก็ต้องรีบแอบตู้ใช่ไหม โอ้โห โอ้ โอ้ มองกี่ครั้งก็น่ากลัวอยู่ดีครับผมเจ้าแฮนเนี่ย คือมันน่ากลัวมาก ไปเลย หนึ่งหนึ่งสี่ จะมาอีกไหม โหถ้าอันนี้มันมีถึงชั้นสองร้อย นี่พี่ยังเดินไม่ถึงเสี้ยวของไอ้นี่เลยนะเว้ยทางเดินเลยนะ ถ้าเจ้ารัดมาตอนนี้จะวิ่งไปเข้าตู้ที่ไหนวะเอาถามจริง มันตู้มันมั่วเกินอ่ะหนึ่งหนึ่งหก ตู้ก็อยู่แบบคนละทิศกับที่เราจะไป คือมันก็ไม่ใช่เพื่อน หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วตู้จะไปถึงตู้นู้นยังไง ไอ้เจ้าแฮนมาเนี่ย นั่นไงเห็นไหม มันทันกันที่ไหนแล้วโอ้โหเพื่อน โคตรขี้โกงอ่ะ แต่พี่ก็อยากผ่านไปให้มันรู้ว่า ชั้นสูงๆมันจะมีอะไรอะนะ <laughs> แค่ความอยากรู้อยากเห็น โอ้โห เล่นแบบยากแบบกำกลืนจริงๆครับผม ลองคิดดิถ้าเจ้ารัดมาตรงเนี้ย พี่ทำไงอ่ะ จะมาก็มาว่ะ เจ้าเฮนอ่ะจะมาก็มา ไม่ใช่มาตอนที่แบบตู้อยู่ไกลๆ โอ้ โอ้ เป็นเกมที่เล่นแล้วแบบ พูดไม่ค่อยออก นี่ขนาดพี่ว่าพี่บ่นเยอะแล้วนะพี่ไม่อยากให้มันคลิปมันเงียบเหงาครับผมแล้วไม่อยากให้ทุกคนแบบดูแล้วมันวังเวงอะโอ้หนึ่งสองหนึ่งแล้วนี่หว่า เฮ้ยมันมีเสียง มันมีเสียง ดูไม่ออกหรอก ไอ้เจ้ารัดปะ ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าคืออะไรแอบก่อนครับผม ไม่ค่อยสู้ดีแล้วถ้าไปต่อ หุยทุกคน เสียงแม่งโคตรน่ากลัว ออกไปแล้วนะ ไม่ใช่ออกไปแล้วมาแห่ตัว พี่รอในตู้นานมากนะมันรอจนต้องตัดเลยแหละ คือถ้ามีตัวอะไรก็โอ้โหหนึ่งสองสามเลขสวยแล้วด้วย ถ้ามีตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วล่ะ หนึ่งสองสี่ โอ้โห โห โห เมื่อกี้ตู้นี้ก็กดเข้าไม่ถูก อะไรนักหนาวะหนึ่งสองห้า เดี๋ยวจะมีเจ้า SEEK วิ่งไหมเนี่ย จะมาตอนไหนวะ หนึ่งสองหก โอ้ ใจเต้นละลัวผม หนึ่งสองเจ็ด หรือว่าเจ้าไซเลนเราต้องนั่งย่อด้วยวะไม่ใช่แต่ปิดไมค์เดี๋ยวปิดไมค์นั่งย่อด้วยแหละหนึ่งสองแปด เอาละครับผม มันน่าจะโห วิ่งดิโอ้โหแล้วทางโคตรมืด โห โอ้โห โอ้โห โอ้ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยตัวอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยเลยครับผม เลือดก็เหลือแค่นี้ อ้าวเห็นได้ดวงจันทร์ อย่าบอกนะต้องวิ่งตกแมปเนี่ยโอ้โหเล่นใหม่อีกแล้วอะผม เดี๋ยวพี่ต้องซื้อไฟฉายไปดูดิไอห้องเจ้า SEEK มันเป็นอะไรของมัน ห้องเจ้า SEEK พี่ว่าต้องเปิดไฟฉายว่ะ ไม่ได้อะผมเดี๋ยวมองไม่เห็นทางอะหรือมันโอ้โหมันบั๊กตกแมปด้วยประเด็นอะ เกินไปเจ้า SEEK เกินไป แล้วนี่ใจคอจะไม่ให้ตูผ่านไปถึงชั้นร้อยเลย <laughs> หนึ่งจุดสอง พอเล่นได้ พอเล่นได้ก็ให้ติดบั๊กโอ้โหอะไรของเขา อะไรของเขากลับมาเล่นใหม่คิดว่ามันเพลิดเพลินเหรอเนี่ยหนึ่งจุดสาม ไม่มีอะไรมาเลยครับผมหนึ่งจุดเจ็ด ถ้าไฟกระพริบเราจะรู้ได้ไงวะ หนึ่งจุดแปด ไซเลน โอ้ ทุกคน <laughs> ผ่านแล้วเว้ยจริงด้วยครับผมถ้าเจอเจ้าไซเลนคุณต้องปิดเสียงไมค์ครับผมโอ้โหแล้วตู้ทำคลิปเพื่อนตู้ทำคลิปใจตู้ปิดเสียงไมค์โอ้โห หยุดไอ้ชายคนนี้บ่นไม่ได้จริงๆครับผม คือมันมันหยุดได้โดยการปิดไมค์ แต่จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้หยุดบ่นนะ หลังจากที่พี่เดินพี่ก็บ่นอยู่ดีครับผมพี่พี่แค่ปิดไมค์ เอาละครับผมอย่างนี้ได้อยู่ครับผม มันต้องอย่างนี้ดิวะเพื่อน โหเราก็คิดตั้งนานแต่ไม่รู้นั่งย่อเกี่ยวหรือเปล่านะผมพี่เจอไซเลนพี่ก็นั่งย่อไปเลยเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่ะเฮ้อปุ่มหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวเหลือเจ้า SEEK ครับผมที่พี่คิดว่าพี่ยังทำอะไรไม่ได้ คือเจ้าแฮนน่ะเราแค่อย่าไปเดินตรงทางของมัน อะไรวะ เจ้าแฮนเจ้าแฮนแล้วอย่าไปยืนตรงทางของมันครับผมแล้วก็ซ่อนตู้เอาเจ้าไซเลนปิดเสียงไมค์แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้เจ้ารัดอ่ะไฟกระพริบครับผม ก็คือแบบแต่ละตัวคือรับมือยากมากแต่เจ้า SEEK นี่คือมัน bug ครับผมถ้ารอบนี้ bug อีกรอบพี่พอแล้วนะพี่บอกไว้ก่อนถือว่าพอครับผมเกมมันยังทำไม่ดีครับผมมัน bug เนาะคือตัวเกมเขาว่าทำดีแล้ว แต่หมายถึงเกมมัน bug ไง แล้วให้พี่ไปต่อยังไงอ่ะ มันก็ไปไม่ได้แล้วครับผมเจอเจ้า SEEK เนี่ยกลัวเจ้ารัดด้วยเจ้ารัดเนี่ยมันมาแล้วมันไม่รู้เรื่องครับผม หนึ่งหนึ่งเจ็ด โอ้ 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 นี่ต้องเล่นอย่างนี้ตลอดเลยแล้วเนี่ย <laughs> หนึ่งหนึ่งเก้า เฮ้ย ขอให้ได้ไปเจอ SEEK อีกรอบเถอะว่ะ จะได้รู้มันบั๊กจริงไม่จริงขี้เกียจกลับมาเล่นใหม่แล้ว Silent คือแบบว่าหืมต้องรีบปิดไมค์อ่ะถ้ามันมีเสียงอย่างเงี้ย ปิดเลยครับผม เอาละวิ่งอย่างเดียวครับผม มันวิ่งไม่ได้ด้วยนะหนึ่งสองหนึ่งใกล้ละ ใกล้จะ SEEK แล้วเว้ย แฮนอย่าเพิ่งมานะแฮน แฮนอย่าเพิ่งเลย โอเคผ่านครับผม โอ้ยมาแล้ว ทางไหนวิ่งวะ โอ้โอ้โหโอ้บิดดิ บิดดิโหไฟมันช่วยเลยวะเนี่ยไฟมันช่วยเลยวะเนี่ยทางออกเปิดรอไปเลยเพื่อนเปิดรอไปเลยเพื่อนมันมืดเหลือเกิน โอ้โห โอ้โหตูจะติดบั๊กอีกไหมเนี่ยขออย่าติดขออย่าติดเลยเจ้า SEEK ไอ้เจ้า SEEK เป็นตัวไงก็ไม่รู้ตัววิ่งอย่างเดียวตัววิ่งอย่างเดียวตอนนี้จังหวะนี้สองหนึ่งหกไปแล้วโอ้โหโอ้ยไม่ใช่สองหนึ่งหกมันใช่หรือเปล่าโอ้ยโอ้โหเกือบหลุดแมปอีกแล้วครับผม เฮ้ย เมื่อกี้ทางมันอยู่ไหนวะ <laughs> แล้วจะ SEEK ลอยมาแบบนี้เลยแห่แห่แบบนี้เลยครับผมโอ้โหมันเล่นยากมากเลยทุกคนส่ง part แล้วยังเอามันไม่ลงเลยฮะโอ้โห สุดจริงๆครับผมรอบนี้ก็คือพี่หาเมื่อกี้หาท่อไม่เจอ โอ้โหเดี๋ยวนะเรามาจากทางไหนอะทางนู้นเหรอหรือทางไหนวะ เนี่ยแล้วเราไปทางไหนอะ เดี๋ยวนะ พี่ขอวิเคราะห์ก่อน พอมาตรงนี้ปุ๊บ เรามาตันที่ตรงนี้เลยนี่หว่าเฮ้ย เนี่ยดูดิมันไปต่อไม่ได้อะผมใช่ไหม หรือเราต้องหมอบ หรือพอมาถึงนี่เราต้องหมอบลงเหรอก็มันก็มีเหล็กกั้นอยู่นี่หว่าเห็นไหมนู่นเรามาจากทางนู้นครับผม โอ้โหแล้วตูจะไปทางไหนต่อได้วะเนี่ยโอเคครับผมทุกคนโอ้โหมันอาจจะบั๊กก็ได้หรือมันอาจจะพี่วิ่งไม่ถูกเองครับผมทุกคนดูดิมันมีทางไหนให้ไปวะโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ